สวัสดีค่ะ นัทนะคะ กลับมาพบกับ อี พี สอง <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวนะจะออกไปเดินเล่นนะคะ ตรงมันจะมีที่นั่งที่จุดชมวิวใกล้ๆ ใกล้ๆกับที่พักของนัทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะว่าวิวตรงนั้นสวยไหมนะคะ มันก็จะเป็นลานหญ้ากว้างๆนี่แหละ แต่ว่าเมื่อวานนัดไปนะ แล้วนัทชอบมากๆเลย อากาศดีมากเลย แล้วก็วันนี้นะคะนัทเห็นว่าอากาศมันค่อนข้างแบบดีมาก ก็คือไม่มีหิมะตกนะ ท้องฟ้าแจ่มใส แต่ว่าหนาวนิดนึงก็เลย จะออกไปเก็บภาพ แล้วก็มาแชร์ภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ไปเลย ตอนนี้นัดออกมาจากบ้านแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเดินมุ่งหน้าไปยัง viewpoint เนาะ จุดชมวิวที่นัดจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่เลยค่ะ ใกล้มากๆเลยใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีก็ถึงแล้วนะ ทุกคนเห็นทางม้าลายไหม ทางม้าลายที่นี่ข้ามง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่ารถทุกคันที่ต่างประเทศอะค่ะ เขาจะหยุดให้เราข้ามเลยแบบ คือเขาจะไม่พยายามผ่านไปอะค่ะ <laughs> ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่นัทบอกนะคะ ข้างๆด้านซ้ายมือนะจะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ มีม้านั่ง มีที่ออกกำลังกายให้ชาวเมืองนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลยนะ หิมะไม่ตกนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีความเย็นอยู่นิดนึงนะ รู้สึกว่าตัวนะสั่นมากตอนที่กำลังเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ ทุกคนนะจะบอกว่านัทชอบเมืองที่นี่มาก เรารู้สึกว่าผังเมืองเขาออกแบบมาได้แบบสวยอะ แล้วก็ดูแบบไม่รกหูรกตา มีสถานที่ที่แบบเราสามารถใช้สอยร่วมกันได้เยอะมาก ตรงนี้จะเป็นสนามฟุตบอลให้เด็กๆหรือว่าคนที่นี่เขาออกมาเล่นด้วยกันด้วยนะคะ ในเวลาว่างนะ ทุกคนเห็นไหมด้านบนจะมีม้านั่งอยู่ตัวหนึ่งให้เราแบบได้ชมวิวนะคะ นี่เลยค่ะบรรยากาศรอบๆ บอกเลยว่าสวยจนนัดแบบอดไม่ไหวที่จะแบบถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะ แต่ว่าข้างบนค่อนข้างลมแรงนิดนึงนัดก็เลยถ่ายได้แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวประมาณอีกห้านาทีแฟนนัดจะขึ้นมารับนะ แล้วก็เราจะไปทะเลด้วยกัน ไปเจอกันที่ทะเลนะคะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ทะเล
อยู่ทะเล
Is it wrong again?
No, it's
Okay.
correct. ถึงแล้วนะคะทุกคนชายหาดที่นัดบอกนะ เป็นชายหาดเล็กๆที่นี่นะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะคะ จากที่ที่นัดอยู่นะ ตอนนี้แฟนของนัดนะคะ นางกำลังพยายามตั้งกล้องถ่ายรูปให้นัดนะคะ แล้วก็ดูว่ามุมไหนสวยไม่สวย มุมไหนเราดูอ้วนไม่อ้วนนะ ตรงนี้มีบังเกอร์ของทหารในอดีตด้วยนะคะ เอ่อ วิวดีมากๆเลยนะ ชอบที่นี่มากๆเลย ตอนนี้ก็เป็นอีกชายหาดนะคะ ที่นัดเอามาให้เพื่อนๆชมนะ สวยมากๆเลย เดินทางจากที่เมื่อกี้ ห้า กิโลเท่านั้นเอง สำหรับ อี พี นี้จบแล้วนะคะ เจอกันต่อไป อี พี ที่สามค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ